ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ย ผมดีใจนะครับ ที่เห็นพวกเราคนเสื้อแดงออกมาต่อสู้นะครับ ไม่ต้องมีแกนนำนะครับ เป็นแกนนอนทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ แต่ที่ ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือคนที่มีความเข้มแข็งนะครับ คือคุณเล็กบ้านดอนครับปรบมือให้ท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คุณเล็กบ้านดอนเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้จักประมาณสักไม่ถึงปี เพราะว่ามีพันเอกหญิงหยกนะครับ มาบอกว่าให้ไปดูหน่อยว่าเป็นยังไง เขาเป็นนักต่อสู้ ที่ต่อสู้มาตลอด แล้วก็ไม่ยอมแพ้ด้วยนะครับ ก็เลยเข้าไปหานะครับ ไปเจอกัน ก็พบว่าเป็นนักต่อสู้ที่มีอุดมการณ์จริงๆครับปรบมืออีกครั้งครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ประเทศไทยมันมีปัญหาจริงๆนะครับ ขนาดเราเลือก พรรคเพื่อไทยเข้าไปเป็นรัฐบาล นึกว่าจะบริหารได้เต็ม 100% ไม่ถึงนะครับยังเก่งก็ 40% แค่นั้นเอง แล้วที่เหลือเป็นยังไงครับ ผมฟังวิทยุทางดีเจก็บอกอยู่แล้วว่ามันมีอำนาจนอกระบบหรืออำมาตยาธิปไตยมาครอบอยู่ใช่ไหมครับ นี่แหละครับเป็นเพราะว่ากติกาที่เขาร่าง กติกาที่เขาว่ากันมานะครับ รัฐธรรมนูญปี 50 มันเป็นซากกากเดนเป็นผลไม้พิษอะไรก็ว่ากันนะครับของเผด็จการ แล้วในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ ให้อำนาจตุลาการมากจริงๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสสสวในสภา เราแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ตามมาตรา 291 ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของพวกเรานะครับ พอทำไปแล้ว ไอ้สว 40 คนกับพรรคประชาธิปัตย์ ก็ไปร้องศาล ศาลก็เลยบอกว่า ทำนองแนะนำว่าไม่ได้ เอ๊ะ เราเขียนในรัฐธรรมนูญทำไมครับสสสวก็เลยสะดุดนะครับวาระที่3ยังค้างอยู่ แต่แล้วก็ ศาลรัฐธรรมนูญนี่ยังแนะนำว่าขอให้แก้เป็นรายมาตราเห็นไหมครับ พอสสสวจะแก้เป็นรายมาตรานะครับ แล้วแก้มาตราที่เป็นปัญหาจริงๆนะครับก็คือไอ้มาตรา68นี่แหละครับ ไอ้มาตรา68นี้นะครับ สมัยรัฐธรรมนูญปี 40นี่ตรงกับมาตรา 63คุณสรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเนี่ยเคยไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่านายอภิสิทธิ์เนี่ย ได้มาซึ่งอำนาจไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญชุดก่อนนั้นนะครับตัดสินมาว่าร้องที่ศาลโดยตรงไม่ได้ ต้องไปร้องผ่านอัยการสูงสุดก่อนเห็นไหมครับ แต่คราวนี้42วและพรรคประชาธิปัตย์ไปร้องไอ้พลตรีไอ้มหาจำลองอะไรนี้นะครับไปร้องนะครับศาลบอกว่าไม่เป็นไร ร้องผ่านอัยการก็ได้ร้องมาที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงก็ได้ มันแปลว่าไงครับแล้วจะเอาอัยการสูงสุดไปไว้ที่ไหนครับ อย่างนี้มันดูหมิ่นศักดิ์ศรีอัยการสูงสุดใช่ไหมครับ อัยการสูงสุดนะครับเขาเป็นองค์กรหนึ่งในรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะครับ เขาก็รักบ้านรักเมืองเหมือนกันนะครับ แต่ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ เขาเรียกว่าขยายอำนาจตัวเอง ล้ำก้าวก่ายไปยัง อำนาจนิติบัญญัติพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้เรา ยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่มาตรา 68 กับมาตรา 237 นะครับคือไม่ให้ยุบพรรค มันไปด้วยกันแล้วก็มาตรา 190 ซึ่ง ทำให้รัฐนี่ทำงานไม่ได้เลย แกะอะไรเล็กๆน้อยๆก็ต้องเข้าสภาทำให้เสียเวลาอีกอันหนึ่งก็คือที่มาของสวพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง ของ 40 สวนะครับ ทำให้สสและสว ที่ลงชื่อ 312 คนนะครับ บอกว่าไม่ยอมอีกแล้วเราจะไม่ยอมรับอำนาจของศาล รัฐธรรมนูญดีไหมครับ ได้ออกแถลงการไปเรียบร้อยแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดใช่ไหมครับ แล้วยังไม่พอครับถ้ายังพูดมากอีกจะเอาวาระสามมาโหวตเลยดีไหมครับ มีที่ไหนกันครับ ให้แก้ขอแก้ทั้งฉบับก็ไม่ให้แก้ บอกให้แก้เป็นรายมาตราจะแก้มันก็รับแล้วมันจะให้เราทำยังไงใช่ไหมครับ นี่ต้องขอพูดกับ ศาลนะครับท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่าเป็นไม้หลักปักขี้เลนเลยนะครับขอให้ ท่านยึดมั่นในหลักนิติ รัฐนิติธรรมนะครับนิติรัฐก็คือเราต้องยึดกฎหมายเป็นอันเดียวกันในการปกครองประเทศ แล้วการใช้กฎหมายต้องเป็นธรรมด้วยครับก็คือเป็นนิติรัฐและก็เป็นนิติธรรมแต่วันนี้เราจะดูใจศาลรัฐธรรมนูญว่าที่รับคำร้องไปแล้วจะว่ายังไงแต่ยังไงก็ตามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เสื้อแดงครับสสสวตอนนี้เหลืออดจะเดินหน้าลูกเดียวครับ วันนั้นผมก็ไปร่วมแถลงการกับสวกับสสด้วยนะครับผมเห็นด้วยครับ อำนาจทั้งสามนี่มันต้องสมดุลกันทวงดุลกันไม่มีการก้าวก่ายกัน การแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญนี่เป็นหน้าที่ของรัฐสภาไม่ใช่ของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ที่ไปตัดสินว่ากฎหมายที่ออกไปหรือการใช้กฎหมายน่ะมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ใช่ไหมครับ แค่นั้นเอง แต่ตอนนี้บ้านเมืองของเรามันผิดมันเพี้ยนไปพ่อแม่พี่น้องครับพูดถึงศาลผมพูดอีกนิดหนึ่งนะครับ คุณก่อแก้วพิกุลทองซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อเหมือนกันครับ ไปขอประกันใช่ไหมครับ เขาอนุญาตหรือยังครับ บอกว่ายังไงครับบอกว่าไม่มีเหตุผลแล้วไม่สำนึกผิดผมยังแปลกใจว่าเอ๊ะศาลก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาเพียงแต่ว่าท่านตัดสินในพระนามาภิไธยแค่นั้นเองแต่ท่านไม่ใช่เป็นพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมครับ พ่อแม่พี่น้องครับ การที่พวกเราเสื้อแดงนะครับซึ่งไม่มีแกนนำมีแต่แกนนอนทั้งนั้นนะครับ ออกมาเคลื่อนไหวนี่ผมเลยมาให้กำลังใจนะครับ ในฐานะ ผมเป็นสสบัญชีรายชื่อเขตประเทศไทยเมื่อประชาชนมีปัญหาต้องมาให้กำลังใจใช่ไหมครับ ไม่ได้มายุยงส่งเสริมแล้วครับมาสนับสนุนเต็มที่ครับ นี่แหละครับ ให้กำลังใจนะครับผมจะไม่พูดมากครับเพราะว่านี่เป็น DSI ใช่ไหมครับนี่เป็นศาล รัฐธรรมนูญขอให้ท่าน ต่อสู้ต่อไปเพราะว่าท่านมีสิทธิ์ตามมาตรา 63 ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ คือพวกเรามีสิทธิ์ที่จะออกมาต่อต้านอย่างสันติวิธีปราศจากอาวุธทำไปครับทำได้ครับ ไม่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมฟังวิทยุท่านอำนวยความสะดวกเนี่ยดีแล้วครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือเสียงประชาชนที่แท้จริง เขาต้องการเห็นบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเขาต้องการเห็นบ้านเมืองเดินไปข้างหน้าเขาอยากเห็นคนดีมีฝีมือมาบริหารประเทศเหมือนท่านด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับ ป่านนี้ยังไม่ได้กลับประเทศเลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมไปพูดกับประชาชนในต่างจังหวัดทุกเวทีนะครับ บอกว่าเราทำอยู่ 3-4 อย่างไม่ได้เลยนะครับอันที่หนึ่งแก้รัฐธรรมนูญปี 50 ยังทำไม่ได้เลย อันที่สองแก้กฎหมายต่างๆเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมให้มีมาตรฐานเดียวก็ยังทำไม่ได้เลย อันที่สามครับจะเอานักโทษออกจากคุกนิรโทษกรรมให้คนเสื้อแดงก็ยังทำไม่ได้เลยใช่ไหมครับ อันที่สี่จะเอาทักษิณกลับบ้านก็ยังทำไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แล้วจะให้พวกเราทำยังไงครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราเนี่ยแหละครับต้องเข้มแข็งนะครับเดินหน้าต่อไปกูไม่กลัวมึงใช่ไหมครับ ครับผมไม่พูดมากนะครับคุณเล็กบ้านดอน ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้ดูแล ผู้มาชุมนุมนะครับ ด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับแล้วก็ให้พวกเรานี่ครับไปชักชวนพวกเราออกมาอีกเห็นว่าจะชุมนุม3 วันเห็นไหมครับต้องให้มันเต็มลานนี้เลยดีไหมครับ ครับไม่พูดมากนะครับขอให้กำลังใจเต็มที่นะครับขอบคุณครับ
ครับปรบมือดังๆให้กับคุณหมอเชิดชัยอีกครั้งครับ เป็นสสขวัญใจมหาชน ทราบว่าพี่เจ๋ง